สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ ซ้อมมาอย่างดีเลยนะคะ แต่ว่าทำไมในวันแข่งเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้อย่างเต็มที่อย่างเต็มศักยภาพนะคะ ที่จริงแล้วปัจจัยเนี่ยมันมีหลายอย่างเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราฝึกซ้อมเลยอะค่ะ จริงๆคือถ้าเราฝึกซ้อมอย่างมีแบบแผนมีโปรแกรมแล้วก็ซ้อมไป เพื่อนำทางไปยังเป้าหมายหรือ Race A ของเราอะค่ะ เราจะสามารถประหยัดเวลาในการซ้อมได้แล้วก็เป็นการลดโอกาสในการบาดเจ็บจากการซ้อมเยอะหรือว่าหนักเกินไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังสู่ ถ้าเราซ้อมเยอะเกินนะคะ มันก็ยังนำสู่การที่เรามีจังไมหรือว่ามีการซ้อมที่เยอะเกินจำเป็น ทำให้ร่างกายหรือกล้ามเนื้อเราเนี่ยเกิดความล้าหรือความเครียดได้ด้วย ผลที่มันออกมาก็คือเราอาจจะทำ Race A ได้ไม่เต็มที่หรือในวันที่ถึงวัน Race A ของเราแล้วอะค่ะ มันไม่ใช่จุด Peak Performance ของเรา ทีนี้ถ้าเรามีเป้าหมายในการแข่งขันมี Race A ของเราที่เราจะไปไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือว่าแม้ว่าจะไปแข่ง Obstacle Race หรือ Spartan Race เองที่มันไปหรือว่าพวก Adventure Race ก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะต้องมีการวางแผนตั้งแต่การซ้อมการพักการรับประทานอาหาร แล้วก็การซ้อมเหล่านี้มันจะทำเป็นลักษณะของแบบไซเคิลนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีระยะเวลามากน้อยแค่ไหนด้วยก่อนที่จะไปถึงวันแข่งและการแข่งขันนั้นเนี่ยมันหนักหนาหรือว่าเข้มข้นมากแค่ไหนด้วยนะคะ และเราจะจัดโปรแกรมเพื่อให้ในวันแข่งเนี่ยศักยภาพเราสูงสุดพร้อมที่จะแข่งมากที่สุดในวันนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นวัน Peak Performance ของเรานะคะ ถ้าเราซ้อมมากเกินหรือหนักเกินนะคะคำว่าเกินมันไม่มีดีอยู่แล้วเนอะมันก็คือการสะสมความล้ามากเกินไปร่างกายอ่อนเพลียแล้วในวันแข่งขันก็ยากที่จะทำผลออกมาได้ดีเพราะว่าร่างกายมันยังไม่ได้ฟื้นตัวหรือว่าพร้อมเต็มที่ที่จะแข่งขันนะคะ ทีนี้ระยะเวลาในการซ้อมปริมาณในการลดการฝึกซ้อมลงเนี่ยของแต่ละกิจกรรมก็แตกต่างกันออกไปนะคะ ทีนี้มันจะขอพูดถึงหัวข้อหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นการซ้อมเนี่ยเราต้องพูดกันยาวเลย แต่มันจะมีหัวข้อหนึ่งที่เราควรจะลองดูร่างกายของเราหรือปรับในการฝึกของเราช่วงก่อนการแข่งขันให้ดีว่า เมื่อเราซ้อมมาอย่างหนักหน่วงตามไซเคิลต่างๆแล้วอะค่ะ ก่อนแข่งช่วงหนึ่งเนี่ยมันจะมีระยะที่เขาเรียกกันว่าระยะ taper T A P E R taper นะคะ อาจจะไป search หาอ่านเพิ่มเติมได้ ซึ่งของแต่ละคนหรือแต่ละสนามที่ไปแข่งเนี่ยระยะเวลาที่เราจะทำการ taper เนี่ยก็จะต่างกัน ทีนี้ taper คืออะไร taper ถ้าอธิบายง่ายๆเลยนะคะ คือการค่อยๆลดระดับความเข้มข้นหรือความหนักในการฝึกซ้อมลงไม่ใช่หยุดซ้อมนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมัมขอยกตัวอย่างเป็นเป็นของมัมให้ดูแล้วกันเนอะเป็นเบื้องต้นว่าอ่ะสมมติว่ามัมจะไปวิ่ง trail ร้อยโล อ่าสมมติว่า trail ร้อยโลเราใช้เวลาสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ชั่วโมงอย่างเงี้ยมัมก็ประมาณหนึ่ง week นะคะ เจ็ด วันก่อนแข่งขันเนี่ยมัมก็จะไม่มีละไม่มี weight training ที่หนักๆละ ไม่มีวิ่งแบบ interval หรือ tempo แล้วนะคะ ถ้าเราวิ่งเราจะเรียกว่าเป็นแบบ active exercise แทน วิ่งก็จะเป็นวิ่งแบบ jog หรือว่าวิ่งแบบ easy วิ่งแบบ pace พูดคุยได้อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าเรายังทำ weight training อยู่ก็จะเป็น body weight training จะไม่มียกหรือ lifting อะไรหนักๆ และที่สำคัญจะไม่ทำท่าอะไรก็ตามที่มันมีความเสี่ยงนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาที่จะฟื้นตัวก่อนไปแข่งขันแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเป็นในการวิ่งเนี่ยเราก็จะไม่มีละ interval tempo หรือ long run นะคะ เดี๋ยวเราไป long run ในวันแข่ง อันนี้ก็คือมัมเองจะใช้เวลาประมาณหนึ่ง week ก่อนที่จะไปวิ่งร้อยโลนะคะ ที่เราจะเพลาๆลงแต่ไม่ได้หยุดนิ่งหรือนอนหรือดูซีรีส์อย่างเดียวแบบเป็นผักอะไรขนาดนั้นนะคะ ต้อง active ร่างกายอยู่ด้วยไม่ให้มันเฉาไปนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น Spartan Race หรือว่า Obstacle หรือ Adventure Race ก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอมันเป็น Spartan Race หรือ Adventure Race สำหรับมัมเนี่ย มันถือว่าเป็น race ระยะสั้น คือต่อให้เราลง Spartan ทั้งเสาร์และอาทิตย์ ระยะทางรวมกันจริงๆ มันก็อยู่ที่ประมาณแบบ ห้าหกสิบ โลเนอะมันก็ยังถือว่าไม่ไม่ได้หนักมากสำหรับมัมแต่จะหนักไปทางกล้ามเนื้อในการทำเทคนิคกับกล้ามเนื้อในการทำด่านต่างๆ มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อน Spartan Race เนี่ยเอ่อมัมก็จะหยุดเข้ายิมหยุดไป CrossFit ประมาณ สี่ถึงห้า วันก่อนถึงวันแข่งนะคะ ใน สี่ถึงห้า วันนั้นเนี่ยมัมก็จะเป็น active ก็เป็นวิ่ง jog อาจจะไปว่ายน้ำแล้วก็ทำ body weight training ก็คือแบบ squat push up อะไรง่ายๆที่แบบไม่ไม่ใช้น้ำหนักอะไรเยอะมา load ในร่างกายเราแล้วอะค่ะ ก็ให้มันเป็นแค่เหมือนแบบทำให้ร่างกายได้ขยับเขยื้อนไม่อยู่นิ่งๆไปแค่นั้นเองก็ประมาณนี้ มันก็คือการลดการสะสมความล้าในช่วงก่อนแข่งแล้วให้ร่างกายเนี่ยฟื้นตัวได้เต็มที่ fresh เต็มที่แล้ววันแข่งอะค่ะ เราก็จะใส่แรงได้เต็มที่จุดนี้เองอะค่ะมัมเองเรียกว่าเป็นการ taper ของมัมจะเป็นลักษณะนี้ ซึ่งของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันออกไปจริงๆเนี่ยถ้าเราแข่งเรื่อยๆ หรือว่ามีประสบการณ์เรื่อยๆอะค่ะ เราก็จะ manage ตัวเองได้ หรือมีอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่ได้มี Race A บ่อยๆอะค่ะ เราอาจจะตั้งวันที่เราทำเสมือนวันแข่งเป็นเหมือน Race B Race C ขึ้นมาเองช่วงก่อนแข่งด้วย เป็นการจำลองขึ้นมาค่ะ ถ้าเราแบบสมมติว่าปีหนึ่งเรามีแข่งครั้งเดียวเราอาจจะลองเซตดูย่อยๆว่าเอ๊ะเรา taper สามถึงห้า วันเนี่ยมันโอเคไหมเรา taper หนึ่ง week มันนานไปไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจริงๆเนี่ยในวันรู้สึกแข่งอย่างสปาร์ตันล่าสุดของมัมอะมัมรู้เลยว่าเฮ้ยมัมมาทำได้เหมาะสมมากมัม ดึงความฟิตออกมาได้เต็มที่ก็คือช่วงวันก่อนแข่งมันรู้สึกแบบอยากแข่งมากเลยอะแบบรู้สึกว่าร่างกายโคตรพร้อมเลยแม้ว่าจะเป็นเมนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ มันก็อันเนี้ยคือคือข้อดีของการที่เราจัด cycle ในการฝึกซ้อมให้ดีเรา taper ให้ดีแล้วไปถึงวันแข่งเนี่ยเราทำได้เต็มที่ ส่วนอีกอย่างหนึ่ง ก็สำคัญที่บอกก็คือเรื่องของการ stay active นะคะ เราจะไม่นอนแช่นอนตากแอร์อะไรแบบนี้นะคะ เราต้อง active อยู่ด้วยนะคะ จะไม่ได้อยู่นิ่งๆเลย ซะทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมันก็จะเส้นยึดอะไรไปหมดเนอะ เพราะฉะนั้นก็คือยังต้อง stay active อยู่นะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่อยากจะพูดถึงเอาไว้ก่อนนิดนึง แต่เดี๋ยวอาจจะเป็น session แยกออกไปนั่นก็คือเรื่องของความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการ load carb ซึ่งมัมเองก็เข้าใจผิดมาก่อนเหมือนกัน แล้วก็ทำผิดๆมาบ่อยนะคะ มัมเองก็เคยมีคุยกับเพื่อนแล้วก็โค้ชหลายท่านที่คุยเกี่ยวกับเรื่องของ nutrition หรือว่าเรื่องของการรับประทานอาหารว่าเราจำเป็นต้อง load carb จริงหรือเปล่า ที่จริงแล้วอะค่ะ เราไม่ได้จำเป็นต้อง load อะไรเพิ่ม เรากินเท่าเดิมได้ แต่สิ่งที่เรากินอะมันเหลือเหลืออยู่แล้วเพราะอะไร เพราะมันมีช่วง taper เนี่ยแหละค่ะ ที่เราออกกำลังกายน้อยลง แต่เราไม่ได้กินน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเราเนี่ย เหลือพลังงานที่เรากินไป เพราะเราใช้มันน้อยลงจากการที่เรา taper ในการฝึกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังหนึ่งนะคะ เพราะจริงๆเนี่ยถ้าเรา load carb หรือ load อาหารมากเกินไปก่อนแข่งอะค่ะ เราจะบวมและเราก็จะหนักนะคะในการแข่งขันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมจึงไม่จำเป็นต้อง load carb เพราะเรากินอยู่เท่าเดิม แต่เราใช้ไปน้อยลงในช่วง taper เพราะฉะนั้นเรายังเหลือ พลังงานส่วนต่างที่จะเอาไปใช้ในตอนแข่งขันได้อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในเรื่องของการ load carb ด้วยอย่าติดกับดักคำนี้นะคะ จริงๆเราอาจจะรู้อยู่แล้วแหละ แต่การ load carb การได้กินอะไรเต็มที่มันสนุกเนอะ แต่ถ้าเกิดเราหวังผลเชิง performance นะคะ ก็ให้ดูปัจจัยเหล่านี้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงจะมาทำคอนเทนต์ต่อเนื่องให้อีกนะคะสำหรับวันนี้ก็เรื่องหัวข้อของ taper นะคะ ก็ลองหาวัน taper เหมาะๆของตัวเองนะคะ ว่าเราต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวเพื่อจะไป peak performance เนี่ยกี่วันนะคะ แล้วก็ขอให้ enjoy กับ Race A ของตัวเองนะคะ ซ้อมมาแล้วขอให้ผลออกไปออกดอกเต็มที่ในวันแข่งขันนะคะ ด้วย performance สูงที่สุดของเราค่ะ แล้วก็ การฝึกซ้อมอย่างมีแบบแผน การพักผ่อน การจัด cycle ให้ดี การ taper ให้ดีจะนำสู่การแข่งขันในวันจริงที่เราทำได้สมใจอยากของเราค่ะ